สบายดีเนาะทุกคน มื้อนี้มาอยู่กับช่องซิด Channel มื้อนี้เราก็มาย่างเลาะหลิ้นซื่อๆกับความเหงาเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อที่เราเสียใจที่สุดแล้วก็เหงาที่สุดเนาะ สาเหตุญ้อนว่าทีมงานเราก็สิไปกรีดยาง
Okay.
อยู่ใต้พู้นล่ะ ไปเป็นเดือนพู้นล่ะ สิบ่ได้ถ่ายคลิปกับทีมงานประมาณเดือนสองเดือนนี่แหละ เราก็สิได้ถ่ายคนเดียว แถมยังมาเศร้าอีก โอ้ ผู้สาวก็บ่หลิ้นนำ จักเป็นอิหยัง เรามันคนบ่หล่อบ่รวยเด้ ผู้สาวเลยบ่อยากหลิ้นนำเรา เป็นหยังเด้คือบ่หลิ้นนำข้อย ข้อยก็คือจั่งหล่ออยู่นะ โอ้ ญ้อนว่าเป็นหยังก็บ่รู้ เพราะว่าเขาบ่หลิ้นนำเรา เราก็เศร้าแหล้ว มีแต่สิมาย่างเลาะหลิ้นซื่อซื่อแหล้วแถวบ้านตัวเอง
Nope.
ย่างคนเดียวนี่แหละ ความเหงาบ่มีไผเลยเนาะนี่ มื้อนี้แหละเนาะเป็นมื้อที่เราเหงาแล้วก็เสียใจที่สุดอีหลี เสียใจแรงอีหลี แต่ก็บ่เป็นหยังเราก็ทำใจได้ บ่มีผู้สาวก็ช่างมัน เพราะว่าเรามันบ่หล่อเขาเลยบ่อยากมักเรา เอ้อ ก็ช่างซะ บ่ต้องเว้าถึงมันอีก เอ้าเราก็สิมาย่างเลาะเล่นให้ชมเบิ่งน้ำของบ้านเรา
Okay.
หม้องเราไปถ่ายคลิปว่าหม้องใดเนาะ ตอนนี้น้ำมันก็บกแรงแล้วเดะ อยากให้เราเฮ็ดคลิปหยังก็คอมเมนต์มาได้เด้อ เพราะว่าเราได้ถ่ายแต่คนเดียวแล้วบัดนี้เป็นเดือนพู้นแหละจั่งสิได้ถ่ายกับทีมงาน นี่น้ำของบ้านเรา เพราะว่าอยู่แถวเทิงนั่น มันจะเป็นเกาะหาดทรายมี แต่ว่ามันทรงสิแนมบ่เห็นดอกนี่ มันอยู่ไกลเกินเนาะ นี่ของบ้านเราก็ได้ประมาณนี้แหละ บ่งามดอก ได้อยู่เนาะ เราต้องเฮ็ดจั่งใดหวาจั่งสิลืมกับความรัก ในสมองข้อยนี่มีแต่ความรัก คิดไว้เลยอยู่ ผู้สาวเขาบ่หลิ้นนำเรานี่ โอ้ ข้อยนี่เหงาแหล้วบัดนี้บ่มีคนแชตนำหลิ้นนำ พออยากไห้พู้นแหละน้ำตาสิย้อยเนาะ หรือว่าข้อยคือผีบ้าบ่เขาจั่งบ่อยากหลิ้นบ่อยากแชตนำเรา เฮ้ย เมื่อย ลืมไปก็ลืมบ่ได้จักเทื่อ จักเป็นหยัง ไปมีแต่สิย่างเลาะเล่นแถวนี้แหละบ่มีหยังหลาย เรามาเล่าให้ฟังซื่อซื่อ ญ้อนสาเหตุหยัง เจ้าว่าข้อยหล่ออยู่บ่หรือว่าบ่หล่อ โอ้ ผู้สาวยังบ่อยากหลิ้นนำปานน่ะ ความหล่อแรงเนาะ ໄປ ຊິຍ່າງໄປຫຼິ້ນ ມີແຕ່ວ່າຖ້າໃຜຢາກແຊັດຫຼິ້ນນຳເຮົາ ເພື່ອເປັນການແກ້ເຫງົາໃຫ້ເຮົາ ເຮົາກໍຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆ ແລ້ວເຮົາຊິຖິ້ມເຟສຢູ່ນີ້ໃຫ້ເດີ້ ມາແຊັດຫຼິ້ນນຳຂ້ອຍແດ່ ໃຜກໍໄດ້ ຂ້ອຍແຮ່ງເຫງົານີ້ ຜູ້ສາວກໍບໍ່ຫຼິ້ນນຳ ເຮີ້ຍ ຍ່າງຄົນດຽວນີ້ ຍ່າງເລາະບ້ານຄົນດຽວແຫຼະ ຄືຜີບ້າ ຈັ່ງໃດເຮົາກໍຂໍຂອບໃຈທຸກຄົນຫັ້ນແຫຼະ ທີ່ເຂົ້າມາກົດຕິດຕາມໃຫ້ຊ່ອງເຮົາ ເຮົາກໍຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ້ ເຮົາກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ພໍແຫຼະ ເຫງົາແຮງລະ ມີແຕ່ວ່າຖ້າເບິ່ງຄລິບໃໝ່ເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ພວກຂ້ອຍ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈເຮັດຄລິບໃໝ່ ຖ້າເຈີກັນຄລິບໜ້າ ສຳລັບຄລິບນີ້ສະບາຍດີ ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ມັກຂ້ອຍ. <laughs>